ร้อยหกสิบเจ็ดพระพรรษา ปัจจุบันและสมัยสุรทินที่ สิบสี่ พฤศจิกายนมามาเป็นปัจจุบันวาร อันพระพุทธศาสนาจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสกัจจังธัมโมโสตโพตีติ เบื้องหน้าต่อจากนี้ไปใครขอชวนเชิญท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงเงี่ยงงายโสตประสาททั้งสองคอยรองรับรสพุทธพจน์ อันเป็นพระสัทธรรมเทศนาดังที่อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยว ช่วงที่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โม่ของที่เหลือ โยมที่เป็นเจ้าภาพหน้าต่างเจ้าหน้าต่างไว้เจ้าหน้าต่าง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ้าภาพหน้าต่างนะประตู
ขอโอกาสท่านพระอาจารย์ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพด้วยความเคารพ
ท้ายๆนั่นแหละ ถวายถวายอะไรเสร็จไม่ไม่
ท่านอาจารย์พระครูโพธิสุวรรณเขต
น่าจะประมาณ เจ็ดแปดคนนะ
และก็พระเดชพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพ และก็ถือโอกาสเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน คนดีทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูโกวิทพุทธิวงศ์ ตำแหน่งรองเจ้าคณะตำบลขอนแตก ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ได้รับอาราธนาจากท่านพระอาจารย์เจ้าวาด ให้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ ได้ปรารภธรรมอานิสงส์ของการบุญกฐินของท่านทั้งหลาย เบื้องต้นต้องขอเดี๋ยวท่านอาจารย์ชูวิทย์หันลำโพงเข้ามานิดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ท่านเทศแล้วท่านเทศแล้วไม่เป็นไร
เบื้องต้นต้องขอ
ไม่มีไม่มี
อนุโมทนากับครูบาอาจารย์ทุกรูป โยมอาตมาชื่นใจเห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ได้ชักชวนญาติโยมทำบุญสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรม สังเกตดูศาลาหลังนี้นี่ใหญ่มาก หลวงพ่อท่านบอกว่า ให้หลวงพ่อพิสารนี่จ่ายวันนี้เลยถ้าว่าอย่างนั้น นะครับ ท่านบอกว่าเป็นต้นบุญ นี่พระอาจารย์ แล้วก็เมื่อวานก็เดินทางมาถึงนี้ประมาณสักสี่โมงเย็น เสร็จจากกฐินที่สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวยรวยปราสาท ผักกาดหวาน พร้อมข้าวสารหอมแล้วก็พร้อมวัฒนธรรม เสร็จก็ได้เตรียมตัวแล้วก็เดินทางมาที่นี่ ซึ่งมีความคุ้นเคยกับวัดป่าภูรัง ท่านพระอาจารย์มหาเมธีจารุวันโน คุ้นเคยกันคุณโยมมาที่นี่ทุกปีเลยนะ มาถึงนี่ทุกปีนี่สิ่งของต่างๆต้องจัดเองทั้งหมด <laughs> เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวก็เลยไม่ค่อยสะดวก ฉะนั้นเองเมื่อเราท่านทั้งหลายเมื่อกี้ตอนที่ฉันภัตตาหารเพลพระเดชพระคุณท่านอาจารย์มหาบอกว่า วันนี้จะถือโอกาสทำอะไรแบบกระชับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะสาธุชนญาติโยมที่มาในวันนี้ล้วนเป็นบุคคลที่มีศรัทธา อย่างแรงกล้า นะเบื้องต้นเราท่านทั้งหลายเองก็มีการจุดธูปจุดเทียนไหว้พระมีการรับศีล เพื่อนำเอาคุณงามความดีมาสู่จิต และก็มาสู่ใจ บุญกฐินนี่เป็นบุญสำคัญท่านทั้งหลาย ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีความสำคัญ เหตุผลที่สำคัญนี้มีขอบเขตในการถวายผ้ากฐิน กฐินเนี่ยเริ่มต้นมาอย่างไร ในสมัยพุทธกาลนี่ในหนังสือพระวินัยปิฎก ขันธกะ ถ้าท่านทั้งหลายเคยบวชเรียนเขียนอ่าน เรียนภาษาบาลีเราก็จะรู้อยู่ หรือเราจะไม่ได้เรียนเขียนอ่านก็ตาม เราได้ฟังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์ ท่านเล่าให้ฟังเรื่องกฐินนี้ เป็นสิ่งที่ปลื้มใจมาก เป็นบุญที่อัศจรรย์ใจโยม บุญกฐินนี่เป็นบุญประมาณสี่สอ ทำไมถึงว่าสี่สอหนึ่ง เป็นบุญส่งเสริม นี่ญาติโยมมาวันนี้เมื่อกี้หลวงพ่อท่านพระอาจารย์ ท่านส่งเสริมชักชวนญาติชักชวนโยม นะศาลาหลังนี้นี่สร้างยังไม่เสร็จ บอกบุญโยมนั้นโยมนี้ไปคนนี้เป็นเจ้าภาพ นี่แหละเป็นบุญส่งเสริม ต่อไปบุญที่สอง สอที่สอง เสริมสร้าง เสริมสร้างโยมแม้ว่าวัดป่าภูรังนี่ จะมีพระภิกษุจำพรรษาไม่เยอะ ท่านจะอยู่ที่นี่รูปเดียวก็ตาม แต่เมื่อญาติโยมเองอยากจะทำบุญสุนทรทานเพื่อเป็นการส่งเสริม เราก็สามารถจัดกฐินจัดผ้าป่ามาสมทบ พระท่านก็ปลื้มใจ เห็นไหมโยม ที่ว่าปลื้มใจก็หมายความไม่เห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองอะไรมาก คือท่านได้มาช่วยสนับสนุนกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนา นี่เป็นสอที่สอง ส่วนสอที่สามคือเสริมสร้าง วัดนี่เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน อาตมาได้ไปอ่านพุทธสุภาษิตบทหนึ่ง อ่านแล้วชื่นใจมากโยม ท่านบอกว่าวัดเป็นแหล่งร่วมประสานสมานมิตร วัดเป็นแหล่งร่วมจิตผลิตการกุศล วัดเป็นแหล่งพัฒนาของประชาชน เราทุกคนนี่ควรร่วมมานั้นพัฒนาเหมือนโยมพ่อโยมแม่เนี่ย ท่านเองเดินทางมาจากกรุงเทพรวมแล้วเกือบ สามร้อย สี่ร้อย กิโล แต่ทำไมท่านต้องเดินทางมาที่นี่ เพราะท่านเกิดศรัทธาขึ้น โยมเชื่อไหมเมื่อกี้อาตมาเดินทางมา โยมมาถึงปุ๊บ มีโยมท่านหนึ่งท่านพระอาจารย์ ขออนุญาต ขอชื่อ ขอที่อยู่ ขอเบอร์โทรศัพท์ ของพระอาจารย์เจ้าอาวาสที่นี่หน่อย ดิฉันพอที่จะมีบริวารชักชวนมาร่วมบุญกัน เห็นไหมโยม ศรัทธาสาธุปฏิทิตา เมื่อศรัทธาตั้งมั่นแล้วจะไกลขนาดไหนก็ตาม เราก็เดินทางมาถึง ฉะนั้นวัดป่าภูรังนี่เป็นพุทธอุทยาน การเรียนรู้โยมเห็นธรรมชาตินี่ป่าไม้สูงขึ้นลิ่วเลยนี่ อาตมามาโอกาสมาที่นี่มาติดต่อกันเป็นเวลาสี่ปีโยม มาครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างการสร้างการพัฒนาของพระอาจารย์เนี่ย โยมได้ช่วยกฐินด้วยผ้าป่ามาทุกปี ท่านไม่เคยเก็บไว้โยม ทำถนนเข้ามา ปรับพื้นถูพื้นเรียบร้อย เพื่อเป็นสถานที่ในการทำบุญนี่แหละ จึงทำให้เราเนี่ยเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า ฉะนั้นเมื่อเราได้รู้เรื่องกฐินสามสอสี่สอแล้ว กฐินเนี่ยเป็นมาอย่างไร ในยุคพุทธกาลได้กล่าวถึงพระภิกษุจำนวน สามสิบ รูป ซึ่งเป็นลูกหลานบริวารของพระเจ้าเราแหละบริวาร ท่านเองเกิดศรัทธาแล้วก็บวชแล้วก็จาริกธุดงค์ไป ปกติเป็นธรรมดาของบุคคลผู้บวชใหม่ วิธีการประพฤติปฏิบัติก็อาจจะยังไม่รู้ เมื่อบวชแล้วก็จึงตัดสินใจและมุ่งหน้าจากเมืองปาทยะ อีกเมืองหนึ่งโยม อีกเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง เพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรงไหนขังอ่ะ
และก็ขณะที่เดินทางไปนั้น
ตรงไหนขัง ขังทุกลูก ตรงไหนขัง
เกิดชุลหุกทางฝนฟ้าอากาศ หนึ่งฝนฟ้าอากาศ สอง เวลาก็จวนใกล้จะเข้าพรรษาแล้วก็ไปไม่ถึงพระเจ้าสักทีแล้วทำยังไงล่ะ
นี่นี่ ถึงไหนแล้วโบสถ์หลวงปู่ไปถึงไหนแล้ว
พระภิกษุทั้งสามสิบรูปเขาเรียกว่าภิกษุภัททวคีทั้ง
ขึ้นชั้นสามแล้ว
ภัททวัคคีย์พระภิกษุที่มีความเจริญ นะมีความเจริญมีความเรื่องจิตใจมีความเลื่อมใส
สิบสามล้านแล้วมั้ง
แต่ก็ขณะที่เดินทางไปนี่เดินทางไปไม่ถึงท่านทั้งหลาย
สิงคโปร์ไหม
แล้วก็จึงตัดสินใจจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกต
มากลับไปเมื่อวาน
ตกลงไม่เผาเลยใช่ไหม
เป็นเวลาสามเดือน
เก็บไว้ก่อน
แล้วก็ขณะที่ภิกษุทั้งสามสิบรูปนี่จำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกตแล้ว
ถ้าเผาแล้วมันก็ไม่มีอะไร
เผา
เหตุการณ์ต่อไปโยมท่านทั้งหลายเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าบารมีก็คือบารมี
จิตใจนี่รันจวน ปกติคนเราเนี่ยเหมือนคนเราไม่สบายเนี่ยเหมือนโยมไม่สบาย คุณพ่อคุณแม่ไม่สบาย
ถ้าเกิดว่าเคยว่า
ถ้าเรายังไม่ได้ไปเยี่ยมถึงโรงพยาบาลโทรศัพท์ไปถามคนอื่นเขาอธิบายมาเนี่ย
เลี้ยงพระก่อน แต่ถ้ารวยไป
ญาติของเราเป็นยัง
ดีไม่ดี
มันเป็นพื้นที่ของอะไร
ไงบ้าง ถึงเขาจะตอบถูกใจเรา
ตรงไหน ตัวนี้
เราก็ยังไม่ถูกใจ
ของ
เพราะเรายังไม่เห็นได้ฉันใดก็เหมือนกัน
ของป่าไม้
อ๋อ เอาแล้วเขา
เมื่อภิกษุทั้งสามสิบรูปนี้
เขากะบริเวณให้เรา
ออกพรรษาเสร็จแล้ว
ห้าสิบไร่
จึงได้ลาพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเมืองสาเกตอยู่
แล้วก่อสร้างได้
ได้กราบลาเรียบร้อย
ได้หมดในระยะห้าสิบไร่ได้หมด
นุ่งสบงทรงจีวร แล้วก็จาริกภิกขาจาร แล้วก็ธุดงค์ไป
เขามีหนังสือประสานทางราชการมาให้
เพื่อไปกราบพระผู้มีพระ
ช่วย
ใช่ทางกระทรวง
ภาคเจ้า ขอคำปรึกษา
ทาง กระทรวงทรัพย์ทางมหาวิทยาลัย
แล้วก็ขณะที่พระภิกษุทั้งสามสิบรูปนี้เดินทางไปโยม
แต่ให้ได้แค่ห้าสิบ
เดินทางไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ห้ามเกินนั้น
ในช่วง
แล้วมีพระกี่รูป
ออกพรรษาเสร็จ
แล้วแต่บางที
ฝนนี่ยังไม่สิ้นฤดูกาล
ห้า
พระภิกษุทั้งสามสิบรูปนี่เปียกปอนไปด้วย
มันไม่แน่นอน
สร้างนี่ก็หมดกี่แสน
มีดิน มีดินมีขี้ต้มอะไรนี่เต็ม
สองล้านเจ็ด สองล้านเจ็ดแสน
พระเจ้าจึงตรัสถามท่านทั้งหลายไปอย่างไรมาอย่างไร พระภิกษุก็มีการ
งบมาทั้งหมด งบเจ็ดล้าน
อธิบายว่า
เสร็จเจ็ดล้าน
ข้าพเจ้าทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่เมืองปาเทยะ
มันก็เยอะอยู่เพราะว่าพอวัสดุ
แล้วเมื่อวานเห็นว่าเท
ตั้งใจจะมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า
ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ในขณะเดินทางเองนั้นเกิดความลำบาก
ก็จะเทข้างหน้า
ฝนตกลงมาตลอดเวลาเลย
ไม่ได้ จะเทข้างหน้า
ทำให้พวกข้าพเจ้าเนี่ยต้องเปียกปอนไปด้วยน้ำและพร้อมขี้ดินต่างๆ
มาอยู่ที่นี่
เห็นไหมโยม
อยู่วัดตรงข้ามนะ
แล้วก็ขณะที่ไปถึงพระเจ้าแล้ว ภิกษุทั้งสามสิบรูปที่ไปนั่งที่สมควร แล้วก็ส่วนข้างหนึ่ง
นับเลย
แล้วก็ไปกราบพระผู้มีพระภาคเจ้า
ไม่มีนะ
เมื่อมีการกราบแล้วโยมเป็นยังไงตอนนี้นะ
มีเหรอ
ตอนนี้เหตุการณ์เริ่มเข้าสู่กระบวนการกฐินแล้ว
อ๋อ นับ ก็นับใส่ไป
พระเจ้าเองก็เมื่อภิกษุทั้งสามสิบรูปนี่จำพรรษาเสร็จแล้วเป็นเวลาสามเดือน จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุ แสวงหาผ้า
ใช่น่าจะใส่
เห็นไหมคุณโยม คำว่าแสวงหาผ้าก็หมายความว่าสมัยแต่ก่อนไม่มีโรงจักรเย็บ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ สิบลูก
ไม่มีโรงอุตสาหกรรม พระภิกษุทั้งสามสิบรูปนี่เดินทางก็เข้าตามป่าตามดง ไปเจอผ้านี่ห่อศพ มาเย็บมาติดประต่อกันแล้วก็มาทำเป็นผ้ามาโยบช่วยกันทำโยม
แต่ทุกวันนี้เขาสร้าง ทุกวันนี้ไม่อยู่นะอย่างน้อยก็เจ็ดแปดล้าน
ฉะนั้นประเพณีของการทอดกฐินจึงมีมาตั้งแต่
อันนี้คือมันสร้างเมื่อสิบปีที่แล้ว สิบกว่าปีได้
ครั้งนั้นเป็นต้นมา โดยปรารภภิกษุชาวเมืองปาเทยะเป็นต้นเหตุ
จะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ
แล้วกฐินนี่
สมมติว่าหน้าต่างได้มาช่อง
ปีหนึ่งหนึ่งนี่ ญาติโยมจะทอด
อันนี้ก็จะทำเป็น
ได้กี่วัด
อลูมิเนียมนะกระจกอลูมิเนียม
ไม่ไม่
นี้โดยธรรมเนียมของการปฏิบัติแล้ว
เป็นเป็น
เป็นไม้
ญาติโยมผู้จะเป็นเจ้าภาพ
ไม้กฤษณา
กฐิน
อืม
ต้องมีคุณสมบัติมากมายโยม
ไม้กฤษณาแก่น ไม้หอม
อย่างน้อยหนึ่ง
ก็แพง
เหมือนบทที่ญาติโยมจะถวายกฐินสักครู่หนึ่งนี้
ช่างแล้วผ่านแล้ว
โอ้
ผ่านแล้ว
พระสงฆ์เองท่านต้องให้พรญาติโยมบทหนึ่ง
กี่เมตรเนี่ยช่วง
เขาเรียกว่ากาเลตทันติสัพปัญญา
ก็เกือบสองเมตร
นี่มันโยมแม่ที่ท่านมาวันนี้ท่านมีปัญญาโยม ท่านเองเป็นผู้นำจุดประกายเป็นประธานกฐิน
ไม่ถ้าทำกระจกแล้วก็
เมื่อท่านเป็นประธานกฐินแล้วก็ไปหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระอาจารย์มหาเรานั่นแหละ
เข้าไป ให้กำลังใจท่าน เขาหน่อย
ว่าท่านพระอาจารย์
ท่านจะปลื้มใจ
โยมแม่เออหรือโยมพี่อะไรก็ตามพุทธศาสนาหรือท่าน ท่านเองก็จะชักชวนบริวาร แล้วก็จึงเดินทางมาทอดกฐินในวันนี้โยม
เพราะไม้กฤษณาเดี๋ยวนี้มันคิดล้น
ผู้ทอดกฐินเองต้องเป็นผู้ที่ประกอบด้วยปัญญามีความรู้ เอ่อมีความรู้ผ้ากฐินนั้นเป็นผ้าอย่างไร
มันไม่ใช่กฤษณาแล้วมันมันจะเป็นไม้คล้ายๆไม้กระจก
ไปขโมยคนอื่นเขามา
ผสมไม้บัว
ไปยืมเขามาเป็นผ้ากฐินไหมไม่เป็นกฐินโยม
สวยมาก พอดีไม่มี
แม้แต่ผ้าเก่าๆที่เราพระสงฆ์องค์แล้วนี่
แล้วที่อยู่ประจำได้
เราไปบูชาแล้วก็มาซักมาย้อมมาทำให้เกิดความสวยงาม
จอดรถ
ที่อยู่
ก็ยังเป็นผ้ากฐินได้
เอออยู่ประจำได้เลยอ่ะ
อาตมาเที่ยว
แต่สมัยพุทธกาลลำบากเหลือเกินท่านทั้งหลายลำบากมาก
พระมัน
ต้องมาตัดต้องมาเย็บต้องมาย้อม
ก็มาเที่ยวมั่งอะไรมั่ง มันยกเว้นพรรษามันก็มี
ทำให้เสร็จวันเดียวโยมทำให้เสร็จ
ไม่แน่
แต่ในปัจจุบันไม่ต้องมีอะไรมากญาติโยมเองผู้มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้า
มีเยอะไหมนะมีเยอะไหม ฮะมีเยอะไหม
หมดเลย
เอามาแจกเอามาแจก
มีปัจจัย
หมด
ไปบูชาหรือไปซื้อที่ตลาดที่ร้าน
เยอะ
ก็เป็นผ้ากฐินได้นิยมต้องประกอบด้วยปัญญา
ไม่ไม่จะไป
ประการที่สอง ต้องประกอบไปด้วยวีตมัชรา เป็นบุคคลที่ไม่มีความเห็นตนีขี้เหนียว
หลวงพี่คำก้อนเขาบอกมา
โยมจะเป็นเจ้าภาพกฐินได้นั้นต้องเสียสละคุณโยมแม่
อยู่ตรงนี้แหละอยากไปหายา
เสียสละนี่เหมือนเมื่อกี้พระอาจารย์ท่านชักชวนเรามาเนี่ยเสียสละ คนนั้นเป็นหน้าต่างช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สาม
หนาวไหมตอนเนี้ยครึ่ง
ทำให้วันนี้โยมเขาเรียกว่า
ยี่สิบห้าองศา
อ๋อ
ยี่สิบห้า
กำลัง
โภคทรัพย์เกิดขึ้นได้สี่ช่องเขาเรียกว่าอายัมพทันตา
แล้วอย่างนี้เราก็มีขอไฟฟ้าอะไรได้
เห็นไหมท่านทั้งหลาย
พอหมดแล้ว
เกิดขึ้นที่พระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ของเราเดินทางมากรุงเทพ
เอามาตรฐาน
ท่านเป็นเนื้อนาบุญแทนโยมพ่อโยมแม่เป็นผู้มีสปัญญา
แล้วชาวบ้านเขาก็เขาก็ อะไรไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วก็มีตมัญชราด้วยไม่เห็นแก่ความขี้เหนียว
ท่านนายกอบต นายกอบต
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอ
ไม่เห็นแก่ความลำบาก
คนที่พูดอ่ะ
คุณโยมเชื่อไหมบุคคลที่เสียสละ
นั่นรองนั่นรอง
ในการทำบุญสุนทรทานต่างๆ
เป็นนายกท่านคือถ้าเราทำอะไรไม่นี่ไปแจ้งท่าน
เขาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งจนยิ่งมี
อันนี้เราต้องปักเสา
พระพุทธเจ้าจึงทรงสรรเสริญเกี่ยวกับเรื่องการให้ทานเป็นต้น
ทำเองทำเอง
อาตมาเองขออนุโมทนาด้วย
แสนเจ็ด
ฉะนั้นนี่กฐินของเราเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เล่าไปแล้วโยม
ด้านหลัง
กฐินของเรานี่
ทั้งหมดแสนเจ็ดหมื่น
นี่เหมือนหลวงพ่อท่านว่าเมื่อกี้พระอาจารย์ กฐินของเราคุณโยม
สี่แอมป์
ต้องมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ในวัดนั้นๆครบไตรมาส
ห้าพัน แปดร้อย
ไม่มีตก
ตลอดสามเดือน นะตลอดสามเดือน
จะใช้หนักขนาดไหนก็ไม่มีคนคิด
เหมือนที่อาตมาเนี่ยมาในวันนี้นี่มาจากสุรินทร์ด้วย
ห้าแอมป์พอ
ว่าอาตมานี้มาได้บุญไหมได้บุญโยมแต่อานิสงส์ไม่ได้
ก็ไฟโรงงาน
ต้องพระภิกษุจำพรรษาในวัดนั้นๆท่านเองจึง
แล้วน้ำเรา เจาะบาดาลเอาอ่ะ
จะได้อานิสงส์โยม
ตอนนี้ใช้น้ำเจาะ
อ๋อ
บาดาลนี้ไม่มีเครื่อง
ฉะนั้นขอปรารภเบื้องต้นโยมผู้เป็นเจ้าภาพกฐินนั้น
จะมีเครื่องสูบ
ไม่มีงานใดคุณโยมที่เรามาถวายแล้ว
แล้วค่าไฟตกเดือนเท่าไหร่
ได้บุญเท่าเทียมกันคือบุญกฐิน
พันห้าพันเจ็ด
นะคือบุญกฐินนี่แหละ
แต่ถ้างานอย่างนี้ไม่อยู่หรอกอย่างน้อยสองพัน
คำว่าได้บุญทั้งสอง
ถ้างานแบบนี้
พระสงฆ์จำพรรษาก็ได้บุญห้าประการ
อย่างน้อยสองพัน
โยมเองอาจจะได้กว่ามากกว่าเยอะอีก
ปกติก็ พันสาม
สองเท่า
พันห้า
แล้วห้อง
ฟังนะโยมนะ
ห้องตรงนั้นห้องอะไร
ต่อไปเอาอานิสงส์ของญาติโยมผู้ถวายผ้ากฐินก่อนเหมือนโยมแม่ที่มาในวันนี้นี่
แต่ยังไม่เสร็จ
อานิสงส์ประการแรกโยมผู้ถวายผ้ากฐินแล้ว สิ่งที่โยมพ่อโยมแม่คณะเจ้าภาพกฐินทั้งหลายเนี่ยจะได้รับหนึ่ง กิตติสัทโธ เป็นผู้มีชื่อเป็นผู้มีเสียง
นี่แหละอากาศอากาศ นี่แหละเพราะว่าโยมเขามาปฏิบัติ
มีคนรู้จักมักคุ้น
มันกันแรงกันฟ้ากันฝน
ไปทำบุญที่ไหนแต่โอ้คณะนี้นี่ไปนี่คณะนี้จำได้ปีที่แล้วเนี่ยไปวัดป่าภูรัง
เปียก มันมีศาลาหลังเดียว
จำได้เลยมีโยมแม่เป็นประธานมีท่านพระอาจารย์มหานี่แหละ
เยอะไหม
ก็พอพอ
ท่านรู้จักมักคุ้นเป็นสะพานบุญแทนนิยม
นี่ไม่อยู่ถ้าไม่มีคนอยู่นี่
กิตติสัทโธเนี่ยเป็นผู้มีชื่อเสียงองอาจ เทวดาก็เย้าชื่นชมพระพรหมก็สรรเสริญ ใครๆก็รู้จัก อย่างนี้เป็นต้นนี่มีชื่อมีเสียงโยม ต่อไปอานิสงส์ประการที่สอง
เดี๋ยวเหลือ เขาจะจัดงานลอยกระทงอีกเนี่ย
เหรอ
เป็นที่รักของเทวดา
นู่นเขาจัดตรงนู้น
อะไร
อืม
คำว่าเทวดาในที่นี้ก็หมายความว่า เจ้าที่เจ้าทางที่เป็นมนุษย์
สระไม่มีเลย สระอยู่ตรงไหน
ทั้งหลาย
ทำ
ก็จะมีการยกย่องจะมี
เป็นเป็นบ่อผ้าใบ
เนรมิตขึ้นมา
สรรเสริญ
อยู่เอออยู่อยู่ในโบสถ์
นำชื่อนำเสียงของท่านประกาศอนุโมทนาให้ไหมโยมเทวดาก็ได้ยินแล้วก็
รอบโบสถ์ ประมาณ
เขาก็สาธุ
รวมแล้วประมาณร้อยยี่สิบเมตร
แปลว่ายินดี อนุโมทนาด้วย
เนี่ย
นี่เป็นชื่อเสียงของโยมแม่
ยาวประมาณ เอ่อสี่สิบเมตร
ต่อไปอานิสงส์ประการที่สาม
ข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวา
อสัมมูลโห
หน้าหลังก็ประมาณ
ไม่หลงตาย
สามสิบเมตร
อาตมาเคยมีโยมท่านหนึ่งโยมป่วยหนักมากอยู่ที่บ้าน
รวมแล้วก็ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตร ทำเป็นทำเป็นอ่างผ้าใบ
นิมนต์พระสงฆ์ไปสวดถึงบทโพชฌังคปริยสูตร
ทำเป็นอ่างผ้าใบเหมือนคลองรอบโบสถ์อ่ะสี่เหลี่ยมรอบวิ่งรอบเลย
โพชฌังโคในบทตอนที่สี่ ท่านเองยกมือขึ้นโยมยกมือขึ้นเลย ทุกคนที่กำลังนั่งฟังพระสงฆ์สวดนี่อัศจรรย์ใจมาก
เออเดี๋ยววันเย็นนี้กลับไปเย็นนี้กลับไปพรุ่งนี้เช้าถึงวันจันทร์
ท่านนึกถึงบุญกุศลที่ตนได้ทำมาในอดีต
หลวงพ่อใหญ่ก็
เกิดมาจะเป็นผู้ที่มีความแช่มชื่น
ไปจัดเครื่องเสียงเวที
โรคภัยไข้เจ็บที่เคยมีก็หายไปโยม
ทำไฟอีก
นี่เลยเป็นอานิสงส์ที่เราถวายผ้ากฐิน ต่อไปอานิสงส์ประการที่สี่เป็นผู้มีจิตใจนี่แช่มชื่น
อำเภอเขามาลงเขตเขามาลงเวทีให้ เขาทำเวที
นี่เหมือนคุณพ่อคุณแม่นี่
เวทีประกวดนางนพมาศอะไรแบบนี้
ถึงแดดมันจะร้อน พัดลมไม่มีนี่ ลมมันมาเป็นช่วงๆอยู่มันเกิดความเย็นใจชื่นอกชื่นใจ
แต่เขาไม่เขาไม่ได้ทำไฟฟ้าให้เรา
ทำให้เราเนี่ยเกิดความกระชุ่มกระชวยขึ้นเขาเรียกว่าบุญมันเริ่มเป็น
ทำมาตั้งแต่ปลาย
บุญเริ่มหนุนขึ้น ถ้าแบบภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า
แล้วผมก็ต้องไป
บุญ twin action
เองทั้งไฟฟ้าทั้งเครื่องเสียง
นะบุญมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เห็นไหมโยมพลังบุญนี่
เคย เสียงลำโพงใหม่นี่ซื้อมาใหม่
มันเกื้อหนุนกับพวกเราให้มีความสุข
ห้าปี
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
อ๋อ
ห้า
แล้วก็อานิสงส์ประการสุดท้าย
รวมรวมทั้งมิก
โยมผู้ถวายผ้ากฐินแล้ว
อ๋อ
ปรารถนา
อ๋อ
อยากจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าใกล้ๆ
ไม่ได้ใช้
ถึงจะไม่เจอพระองค์เอง
แต่ดังไกล
แต่ โยมเชื่อว่าเราได้เข้าเฝ้าได้กราบได้ไหว้
เออที่วัดก็ใช้ยี่ห้อนี้
ถือว่าโยมเองพ้นจากเวรพ้นจากกรรม
พี อาร์พี อาร์ก็เป็นมันถูกหน่อย
เราเคยมีเวรมีกรรมที่ติดตามเรามาก็
แต่ว่ายี่ห้ออื่นๆ มันแพงไง
พ้นไปโยมนี่ประการที่หนึ่งนี่ฉะนั้นนี่อานิสงส์นี่เขาจะว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่
แต่ไม่ลอยไม่มี
เป็นบุญที่ชาวพุทธเรานี่เป็นบุญยอดนิยม ชาวพุทธเราเนี่ยจึงนิยมทำบุญกฐินซะเป็นส่วนใหญ่
แต่แต่เวลาเสร็จงานต้องเก็บนะเนี่ยเดี๋ยวหาย
เก็บ
แม้โยมเองจะไม่มี โยมก็ยังกระวีกระวาด เหมือนเมื่อกี้อยู่ไหมนี่หลวงพ่อพระอาจารย์ท่านชวนท่านแนะนำ
ยาเสพติดมันเยอะ ยาเสพติดให้โทษ
ท่านเป็นปากเป็นเสียง
ยาเสพติด
แทนญาติแทนโยมเป็นบริวารเรา
มันมีทุกที่ เป็นทุกที่เลย
ท่านก็บอกว่าตอนไหนก็ได้ขอให้ท่านมาลงชื่อไว้ก่อน เรามีความพร้อมก็จะมีการโทรศัพท์ปรึกษาหารือกัน บางทีเราก็จัดเป็นผ้าป่าก็ยังได้
แล้วแต่ไม่มีปัญหาอะไร
เราจัดเป็นกฐินก็ยังได้
ไฟ
เพื่อสนับสนุนนโยมนะนี่ขออนุโมทนาด้วย ต่อไปอันนี้เมื่อเรารู้คำว่า อานิสงส์กฐินแล้วนี่พระสงฆ์ที่จะจำพรรษาอยู่ที่นี่ ท่านจะได้อานิสงส์อย่างไรบ้าง พระคุณเจ้าเมื่อญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ครูบาอาจารย์ท่านถวายผ้ากฐินแล้ว พระคุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่ในวัดป่าภูรังของเราเนี่ยจะได้อานิสงส์ห้าประการโยมหนึ่ง เที่ยวไปไม่ต้องบอกลาเนี่ยเหมือนตอนนี้นี่โยมยังไม่ได้ถวายผ้ากฐินนี่ท่านจะเดินทางเข้าไปในบ้านนี่ ถ้าไม่มีการบอกลาภิกษุที่อยู่ด้วยกันก่อนท่านเองก็จะอาบัติ นะจะอาบัติแต่เมื่อญาติโยมได้ถวายผ้ากฐินแล้วท่านจะเข้าไปในบ้านไม่ต้องบอกลาก็พระวินัยก็มีการผ่อนปรนไม่ผิดอาบัติไม่เป็นอาบัติ อย่างนี้เป็นต้น ประการที่สอง ท่านเองคุณโยมไม่ต้องถือผ้าไตรนี่เมื่อสักครู่หนึ่งนี่โยมจะถวายผ้าไตรผ้ากฐินนี่มีอะไรบ้างมีผ้าสังฆาติ ผ้าจีวรแล้วก็ผ้านุ่งห่มนี่เรียกว่าผ้าสามผืน ผ้าสามผืนนี้ โยมผู้ถวายผ้ากฐินแล้ว ท่านเองได้ครองกฐินกรานกฐินอธิษฐานผ้ากฐินของญาติโยมแล้วนี่ ท่านจะสามารถ อธิษฐานผ้าสามผืนนี้แหละ ผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ ถ้าภิกษุจำพรรษาอยู่ในวัดนี้ ท่านเองไม่ต้องถือผ้าไตรไปครบสำรับ ก็ไม่เป็นอาบัติโยมเห็นไหมนี่อานิสงส์เองจำพรรษามีอานิสงส์ได้สามเดือน เมื่อพระคุณเจ้าจำพรรษาแล้วรับผ้ากฐินของญาติโยม ขยายโอกาสขยายอานิสงส์ของไปอีกจากสามเดือนเป็นสี่เดือน จากสี่เป็นห้าเดือนโยมขยับไปเรื่อยนี่อานิสงส์เพิ่มพูนมาก นี่ประการประการที่สอง ต่อไปอานิสงส์ของพระคุณเจ้าพระสงฆ์วัดป่าภูรังจำอยู่นี่นิยม อานิสงส์ประการที่สาม ฉันอาหารโภชนะปรัมประได้ คำว่าอาหารโภชนะปรัมประได้ในสมัยพุทธกาล ก็หมายความว่าภิกษุที่รับนิมนต์แล้ว ไม่ได้ไปฉันตรงนั้น คือไปฉันตะเลิดโยมไปฉันอีกบ้านหนึ่ง เขาจะมีการปรับอาบัติตามพระธรรมวินัย แต่เมื่อญาติโยมได้ถวายผ้ากฐินแล้ว พระคุณเจ้าก็สามารถฉันอาหารร่วมวงได้ไม่เป็นอาบัตินี่ที่ไม่โยมอานิสงส์กฐินนี่มีมากมายมหาศาล ต่อไปอานิสงส์ประการที่สี่ สิ่งของต่างๆที่เป็นบริวารกฐินที่โยมนำมาในวันนี้นี่ ย่อมเป็นสิทธิ์ของพระภิกษุจำพรรษาอยู่ที่นี่ทั้งหมด นะทั้งหมดก็หมายความว่าจะกี่รูปก็ช่าง พระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ที่นี่นี่จะมีอานิสงส์ในการรับทานของญาติโยม ทั้งบริวารกฐินทั้งต้นผ้าป่าทั้งสิ่งของต่างๆอย่างนี้เป็นต้นโยมท่านเองก็จะมีสิทธิ์โยมผู้ให้ก็มีความปลาบปลื้มมีความปลื้มอกปลื้มใจ ดังนี้เป็นต้น นี่คุณโยมเป็นอานิสงส์ ต่อไปประการสุดท้ายเอกลาภทุกอย่างนะเอกลาภก็หมายความว่าเงินทองที่ญาติโยมได้สร้างมานี่ก็สามารถนำมาพัฒนาต่อยอด ใจจริงแล้วนี่กฐินก็เป็นเรื่องของผ้าไตรโยม เป็นเรื่องของผ้าไตรแค่ ชุดเดียวเท่านั้นเองปกติกฐินนะ แต่ทำไม เราจึงต้องนิยมไปทำบุญกฐินโยม ถ้าเราสังเกตดู ง่ายๆกฐินนี่เป็นเรื่องของพระผ้าขาด พระผ้าขาดก็หมายความว่า พระภิกษุที่จำพรรษาในวัดนั้นๆถ้ามีโยมถวายผ้ากฐินปุ๊บนี่ โยมจะไปถวายเจาะจงไม่ได้ เพราะกฐินเป็นสังฆทาน ยกตัวอย่างเช่นวัดป่าภูรังมีพระภิกษุจำพรรษาทั้งหมด ห้ารูป แต่โยมพ่อโยมแม่นี่ผู้เป็นประธานกฐินจะเจาะจง ถวายรูปนี้เจาะจงได้ไหม ไม่ได้โยม พระภิกษุที่จำพรรษาในวัดนี้ต้องเรียกพระภิกษุในวัดนี้นี่มาปรึกษาหารือกัน เราจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามพระธรรมวินัย เห็นไหมโยม เวลาเราถวายผ้ากฐินนี่เขาจะใช้คำว่าถวาย แตกต่างกันมาก ไปถวายสังฆทาน ไปถวายพระป่า เขาจะใช้คำว่าถวาย ถวายสังฆทาน ถวายพระพุทธ ถวายมัตตกะภัตตาหาร แต่เราไปทำบุญกฐิน